สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พิมพ์มีคลิปดีๆนะคะ มาแบ่งปัน ซึ่งพิมพ์แปลมาจากช่องของ The Calm Hustle ช่องแดง ซึ่งเขียนโดยคุณจิมมี่ เป็นเรื่องของความจริงในการค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิต เขียนไว้ดีมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คุณเคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่ จุดประสงค์ของฉันคืออะไร เป็นคำถามที่ดังก้องอยู่ในช่วงเวลาอันเงียบสงบของเรา เป็นเสียงที่ดังขึ้นในความเงียบสงัดของคืนที่ความฟุ้งซ่านจางหายไป จริงๆแล้วเรากำลังค้นหาอะไรกันในชีวิตนี้ มันคือความสำเร็จใช่ไหม ความสุข หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น หรือบางสิ่งที่เติมเต็มจิตใจได้ลึกซึ้งกว่านั้น ยินดีต้อนรับสู่ The Calm Hustle วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ไม่ใช่เจาะลึกถึงความเร่งรีบวุ่นวายของชีวิต แต่ให้ความหมายที่แท้จริง คือจะค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิต และรู้สึกสมหวังอย่างแท้จริงได้อย่างไร และให้ฉันบอกคุณได้เลยว่า นี่คือบทสนทนาที่คุณไม่ควรพลาด นั่งลง ผ่อนคลาย แล้วมาคุยกัน ว่าเหตุใดการค้นหาจุดประสงค์ของคุณ อาจเป็นการเดินทางที่สำคัญที่สุดที่คุณเคยไป ฉันขอเริ่มต้นด้วยการแบ่งปันคำพูดของนักปรัชญาคนโปรดของฉันคนหนึ่ง นั่นคือฟรีดริช นิเชอร์ เขาเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ใดก็ตามที่รู้ดีว่าตนเองมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ย่อมสามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมื่อคุณรู้ว่าทำไมคุณมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณทำ อุปสรรคและความท้าทายกลายเป็นรองลงมา นี่คือสิ่งที่เราหลายคนเดินผ่าน พวกเราหลายคนดำเนินชีวิตไป โดยไม่รู้ว่าทำไม เราไล่ตามสิ่งที่สังคมบอกว่าจะนำมาซึ่งความสุข เช่น เงิน สถานะ การยอมรับ แต่หลายครั้งที่เราเห็นผู้คนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างภายนอก แต่รู้สึกว่างเปล่าภายใน เพราะเหตุใด เพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณได้รับ แต่มาจากการที่คุณกลายเป็นคนในแบบของคุณ จุดประสงค์ของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณพบจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่คุณค้นพบภายในตัวคุณ มาเจาะลึกกันมากขึ้น ในกรีกโบราณ นักปรัชญาโซเครติสกล่าวว่า จงรู้จักตนเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมาย คุณอาจพบว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณพยายามเติมเต็มความว่างเปล่า คุณอาจโหยหาความสม่ำเสมอ การตระหนักรู้ในตนเอง เป็นก้าวแรกในการค้นหา ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณ อะไรทำให้คุณตื่นเต้น และอะไรทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา ครั้งสุดท้ายที่คุณเคยถามตัวเองจริงๆว่า ฉันเป็นใคร คือเมื่อไหร่ นอกเหนือจากบทบาทที่คุณแสดง ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ เพื่อนร่วมงาน เพื่อน แล้วคุณเป็นใครกันแน่ จุดประสงค์ของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นสามารถให้คุณได้ มันอยู่ในตัวคุณแล้ว และกำลังรอให้คุณค้นพบ ในหนังสือ Man's Search for Meaning ของวิกเตอร์ แฟรงเคิล แฟรงเคิลได้อธิบายว่า แม้ในยามที่มืดมนที่สุด สถานที่ค่ายกักกันนาซี ผู้รอดชีวิต มักจะเป็นผู้ที่ค้นพบความหมายและจุดประสงค์ แม้จะอยู่ในความทุกข์ทรมานก็ตาม ความสมหวังไม่ได้มาจากชีวิตที่สบายเสมอไป บางครั้งจุดมุ่งหมายของคุณเผยให้เห็นในช่วงเวลาของการต่อสู้ ความเจ็บปวด และความยากลำบาก ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่า เอาล่ะ ฉันจะค้นพบจุดประสงค์ของฉันได้อย่างไร ฉันจะค้นพบสิ่งที่เติมเต็มฉันอย่างแท้จริงได้อย่างไร ต่อไปนี้คือสามคำถามที่จะช่วยให้คุณในการเดินทางนั้น หนึ่ง คุณหลงไหลในสิ่งใด ความหลงไหลเปรียบเสมือนเข็มทิศที่นำทาง คุณมุ่งไปสู่จุดมุ่งหมาย สิ่งที่จุดประกายไฟในจิตวิญญาณของคุณ โดยปกติแล้วเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้เป็นเวลาหลายชั่วโมง โดยที่ไม่สังเกตเวลาผ่านไป สอง จุดประสงค์ของคุณมักจะเชื่อมโยงกับพรสวรรค์ของคุณ อะไรได้มาง่ายๆ ที่คนอื่นอาจต้องเผชิญ คุณมีความสามารถในด้านใดโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงความสามารถพิเศษ แต่เป็นเบาะแสที่บอกถึงจุดประสงค์ของคุณ คุณอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรในโลกนี้ ลองมองดูโลกรอบตัวคุณสิ อะไรที่ทำให้ใจคุณแตกสลาย อะไรที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด จุดมุ่งหมายของคุณขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นกว่าตอนที่คุณพบมันได้อย่างไร ดังที่นักปรัชญาขงจื๊อเคยกล่าวไว้ว่า เลือกงานที่คุณรัก แล้วคุณจะไม่ต้องทำงานเลยในชีวิต มาลองขยายความเพิ่มเติมกัน อย่าเลือกแค่เพียงงาน จงเลือกชีวิตที่คุณรัก ขอแบ่งปันสิ่งที่โดนใจฉันมากๆ ความสำเร็จไม่ใช่การเดินทางคนเดียว แม้ว่าการค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง แต่การที่คุณปรากฏตัวในโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ของคุณ เป็นการสะท้อนถึงจุดประสงค์นั้น การเชื่อมต่อของคุณกับผู้อื่น จะขยายความหมายของความหมายที่คุณสร้างขึ้นในชีวิตของคุณเอง เมื่อคุณไม่รู้จุดประสงค์ของคุณ คุณอาจพบว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณพยายามจะเติมเต็มช่องว่าง คุณต้องการความมั่นใจ หรือการอนุมัติอย่างต่อเนื่อง โดยหวังว่าใครสักคนจะทำให้คุณรู้สึกมีค่า แต่นี่เป็นความจริง ไม่มีใครสามารถทำให้คุณสำเร็จได้ นั่นคือหน้าที่ของคุณ ทีนี้ลองจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่บุคคลทั้งสองเติมเต็มจากภายใน ไม่มีความจำเป็น และไม่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการตรวจสอบ ในทางกลับกัน มีความเคารพซึ่งกันและกัน ความรักและความเข้าใจ นั่นคือพลังแห่งจุดประสงค์ที่ยกระดับความสัมพันธ์ของคุณ เพราะคุณไม่ได้เข้าสู่ความสัมพันธ์ เพราะความขาดแคลน แต่เป็นเพราะความอุดมสมบูรณ์ ลองคิดดูเหมือนกับว่า ถ้าแก้วของคุณเต็ม คุณก็สามารถเทใส่แก้วของคนอื่นได้ โดยไม่รู้สึกหมดแรง เมื่อชีวิตของคุณขับเคลื่อนด้วยจุดมุ่งหมาย คุณจะไม่ต้องไล่ตามสิ่งของ หรือผู้คนเพื่อเติมเต็มอีกต่อไป คุณกำลังมอบความรัก มิตรภาพ และการสนับสนุนจากสถานที่แห่งความสมบูรณ์ และลองเดาดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น พลังงานแบบนั้นมีพลังดึงดูด มันจะดึงดูดความสัมพันธ์ทั้งแบบโรแมนติก และมีสุขภาพดี สมบูรณ์ สมหวัง และมีความหมายอย่างแท้จริง มาดูความจริงกันเถอะ ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป บางครั้งเราต้องเผชิญกับความล้มเหลว ความอกหัก หรือความเจ็บปวดทางจิตใจ เป็นเรื่องง่ายที่ประสบการณ์เหล่านี้กำหนดตัวตนของเรา เพื่อทำให้ตัวเองเชื่อว่าเราพังเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ แต่มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ ในการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ มักมาจากความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งที่สุดของคุณ ลองนึกถึงใครสักคนอย่างสตีเฟน ฮอว์คิง ผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม แต่เมื่อเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค เอ แอล เอส และบอกว่าเขาคงอยู่ได้ไม่นาน เขาอาจจะยอมแพ้ก็ได้ และปล่อยให้โลกมาจำกัดความเป็นตัวเองของเขา แต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้น เขากลับเปลี่ยนความคิดของเขาให้กลายเป็นเครื่องมือที่มีส่วนสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์อย่างมหาศาล แม้ว่าร่างกายของเขาจะมีข้อจำกัดก็ตาม ความเจ็บปวดไม่ได้ขโมยจุดมุ่งหมายของเขาไป แต่กลับทำให้มันแหลมคมขึ้น ในทุกความล้มเหลว มีโอกาสที่จะเรียนรู้บางสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับตัวคุณเอง เมื่อคุณล้มลง นั่นคือตอนที่คุณจะได้รู้ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง อย่างที่กล่าวไว้ บาดแผลคือจุดที่แสงสว่างส่องเข้ามาหาตัวคุณ รอยแผลเป็นของคุณ ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของการอยู่รอด ความยืดหยุ่นและความเข้มแข็ง คุณเห็นไหมว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับความสำเร็จ มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง คำถามไม่ใช่ว่าคุณจะล้มไหม แต่มันคือ เมื่อคุณล้มลง คุณจะทำอย่างไร คุณจะอยู่เฉยๆ หรือคุณจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง แข็งแกร่งขึ้น มุ่งมั่นมากขึ้น และมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เมื่อคุณวางความเจ็บปวดไว้เป็นบันไดไปสู่จุดประสงค์ของคุณ คุณเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ต่างๆ สู่การเป็นนักรบแห่งโชคชะตา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริง ฉันอยากจะแบ่งปันความคิดกับคุณนิดหนึ่งนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นสภาวะของการเป็นอยู่ คือการตื่นขึ้นทุกวันด้วยความรู้สึกสงบสุข โดยรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ กับชีวิตมีความหมาย มันไม่เกี่ยวกับการถึงยอดเขาในจินตนาการ มันเกี่ยวกับการค้นหาความสุขในการปีนเขาด้วยตัวเอง พวกเราหลายคนคิดว่า ฉันจะมีความสุขเมื่อ เมื่อฉันได้รับเลื่อนตำแหน่ง เมื่อฉันบรรลุเป้าหมายนั้น เมื่อฉันมีเงินจำนวนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือ หากคุณไล่ตามเป้าหมายในอนาคตอยู่ตลอดเวลา คุณก็กำลังขโมย ปล้นช่วงเวลาปัจจุบันไป ไม่พบความสำเร็จในอนาคตอันไกลโพ้น พบได้ในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ ดังที่นักเขียนอลันวัตเคยกล่าวไว้ว่า ความหมายของชีวิต คือการมีชีวิตอยู่เท่านั้น ธรรมดาและชัดเจนและเรียบง่ายมาก แต่ทุกคนกลับวิ่งไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนก ราวกับว่าจำเป็นต้องบรรลุสิ่งที่นอกเหนือจากตัวเอง เรามักจมกับความเร่งรีบ โดยคิดว่าเราต้องทำให้สำเร็จ สำเร็จ และบรรลุผล แต่ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการไล่ล่าความสำเร็จอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความสำเร็จคือการได้ลิ้มรสการเดินทาง การมีชีวิตที่เติมเต็ม การปรับการกระทำของตัวเราให้สอดคล้องกับค่านิยม สอดคล้องกับความหลงใหล และพรสวรรค์ของคุณ มันเกี่ยวกับการถามตัวเองว่า ฉันอยากให้มรดกของฉันเป็นอย่างไร ฉันอยากมีส่วนช่วยโลกนี้ได้อย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องมีแผนการอันยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงโลก บางครั้งผลกระทบที่ลึกซึ้งที่สุดที่คุณสามารถทำได้นั้น เป็นเพียงการกระทำเล็กๆน้อยๆที่มีความหมาย การช่วยเหลือเพื่อน มีน้ำใจต่อคนแปลกหน้า การแสดงตัวเพื่อคนที่คุณรัก ความสมหวังที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณตระหนักว่าทุกวันเป็นโอกาสในการใช้ชีวิตตามจุดประสงค์ของคุณ ไม่ว่าการกระทำของคุณจะดูใหญ่โตหรือเล็กเพียงใดก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือการดำเนินชีวิตอย่างตั้งใจ เพื่อตัดสินใจให้สอดคล้องกับตัวตนที่คุณเป็น สิ่งที่คุณเชื่อ และเมื่อคุณทำเช่นนั้น ความสำเร็จจะตามมาเอง จุดมุ่งหมายไม่ได้อยู่ที่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และไม่ได้สงวนไว้สำหรับผู้ที่โชคดีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถค้นพบได้ภายในตัวเราเอง ดังเช่นที่กวีแมรี่ โอลิเวอร์ถามไว้อย่างสวยงามว่า บอกฉันหน่อยสิว่า คุณวางแผนจะทำอะไรกับชีวิตอันล้ำค่าและมีค่าของคุณ คำถามของฉันสำหรับคุณก็คือ คุณจะทำอะไรกับชีวิตของคุณ สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้คุณได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้ก็คือ อย่ารอช้า อย่ารอ ให้ชีวิตมอบจุดมุ่งหมายให้กับคุณ ออกไปที่นั่น และค้นพบมัน ดำดิ่งสู่ความหลงใหลของคุณ สำรวจความสามารถพรสวรรค์ของคุณ ไตร่ตรองถึงสิ่งที่โลกต้องการจากคุณ โปรดจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณจะบรรลุได้ เมื่อคุณทำเครื่องหมายถูกทุกช่องแล้ว มันเป็นสิ่งที่คุณสัมผัสได้ เมื่อคุณได้ใช้ชีวิตด้วยความหมาย และตั้งใจทุกๆวัน โลกต้องการแสงสว่าง พรสวรรค์ และความหลงใหลของคุณ เดินหน้าต่อไป ไปตามจุดประสงค์ของคุณ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และเต็มที่ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับฉันในครั้งนี้ หากตอนของวันนี้โดนใจของคุณ โปรดแบ่งปันให้กับคนที่กำลังอยู่บนเส้นทางของการค้นพบตนเอง และจงเติบโตต่อไป ค้นหาต่อไป และจำไว้ว่าคุณสามารถทำงานนี้ต่อไป โดยไม่สูญเสียจิตวิญญาณ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณมากๆนะคะ จบคลิปแล้วนะคะสำหรับจิมมี่จาก The Climb Hustle ช่องแดง ไปติดตามกันได้นะคะเพื่อนๆ แต่เป็นคลิปภาษาอังกฤษ แต่เดี๋ยวนี้เขามีซับไตเติลแปลให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟังง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยค่ะทำไว้ดีมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับทุกการติดตาม การสนับสนุน แล้วก็อุดหนุนสินค้าที่ช่องดำนะคะ มีมากมายเลยค่ะที่ที่ร้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าพิมพ์จะนำคลิปดีๆ มีประโยชน์อะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ